โอ้ยหลานที่เก่งแต่ว่า
งัวมาแล้ว อืด ลาตายอึงอึง ค่ะ พอใจครบ1 ขวบแล้วนะคะ นี่พี่ออมกับคุณยายค่ะ กำลังจะไปทำบุญที่วัดค่ะ
ใช่ค่ะ พอใจ
นั้นคุณข้างหน้า
พอใจ
นะคะ พอใจมาถึงวัดแล้วค่ะลูกมาดูกัน พอใจมาถึงวัดแล้วค่ะ
แม่ปล่อยน้องให้น้องไปเดินเล่นน้องจะเดิน
นี่บรรยากาศที่วัดนะคะ นี่คุณพ่อนะคะ คือวัดค่ะ
มาตั้งแม่เขา
นี่คุณยายค่ะ นี่พี่อมอมสวยจังเลยค่ะ
อีหล่าไหว้พระยัง
ใจก็เชียวค่ะ
ไหว้พระยังไหว้พระไป
ไปไหว้พระกันลูกปะ เลียวเห็นเลียวเห็น นี่ล่ะเลียวเห็นพระหลวงตาตะลูก ทุจ้า ทุจ้า เจ้าไหมลูก ทุจ้า
นี่ล่ะผู้มันที่รู้เด็กน้อยอะ แกเกี้ยใครออกมามันรู้โลด
ทุจ้าเลิศ
เอายกไหวลูก
ทุจ้าไหมลูกทุจ้าไหมลูกทุจ้า
จ้า
น้ำแมว
ตามแมวเดินตามแมว กระทุบหลวงตาหลวงปู่แล้ว
ไปทุกปู
สู้แล้ว
ทุกปูสม ไปผุดไปนั่งใกล้ๆนะทุกปูกันเร็วทุกปูทุกปู มาคักเลยแมวกับหมาเนี่ย
นะ
ลุก
เอาใจเร็วมาใหม่หลวงตาเร็ว
ไปนั่งมานั่งพี่เร็ว มานั่งพี่เร็ว
กัดได้เลย เย็นนะเย็นนะอีหลามากเลยลูก เอาใจจ๋าเอาใจ1 ขวบแล้วค่ะ เนี่ย ให้พาเสร็จแล้วเหรอลูกออกมาให้อาหารปลาข้างนอกกันนะทูจ้า เห็นพระทูจ้าเลยสิลูกเก่งจังเลย
ปลาอีหล่า
ปลาเหรอลูก
เอาอุ้มเอาหัวหันมาบ้าน
ให้อาหารปลาค่ะ
ว่างอีหล่า
โอ้โหให้อาหารปลาลูก
งานปลา
แม่แปลอาหารปลามาให้นะให้อาหารปลาโอ้คุณนะ ให้มาให้อาหารปลาเหรอลูก จริง ให้อาหารปลาเหรอลูก ดู
ดูโอ้เก่งแค่วะนั่นน่ะ
จ้า จ้า
ไปใส่ถึงจะตาไปสิไปหรือ เอาจะฟ้าวผูกน้องก็ <laughs> จะฟ้าวดิเอาอีหยังเนี่ยผู้ใดผูกย้ายเข่าสิ
ยายเท่าผูกให้เมื่อวานเดี๋ยวเบิ้งพอใจเบิ้ง
ย้ายเข่าคือผูกยาวเถอะ
<laughs> พอใจเบิ้งหลวงตาแต่ลูก เก่งจังเลยลูก
โอ้หล่าที่เก่งแต่วะ เอามันไก่ๆเลยยกขึ้น
ยกขึ้นยกขึ้น